นายพิพัฒน์กระจะจันทร์นะครับได้ออกมาระบุถึงการใช้อาณาจักรแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์นะครับว่าทำให้ไม่เห็นถึงการพัฒนาการร่วมสมัยเป็นมรดกจากชนชั้นนำของสยามนะครับที่มีความพยายามที่จะเชื่อมโยงยุคสุโขทัยและอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์ครับ นายพิพัฒน์กระจะจันทร์อาจารย์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวในการเสวนาอู่ทองอโยธยาในทัศนะของชนชั้นนำสยาม โดยระบุว่านับแต่การสร้างรัฐชาติสมัยในสมัยใหม่ช่วงต้นยุครัตนโกสินทร์ ชนชั้นนำสยามให้ความสนใจกับประวัติศาสตร์ชาติโดยมุ่งอธิบายเชื่อมโยงสมัยสุโขทัยกับอยุธยาเป็นหลัก เนื่องจากเป็นพื้นที่ในภาคกลางที่สยามมีอำนาจอย่างแท้จริงและสามารถหาความสัมพันธ์หรือเกี่ยวเนื่องกับกรุงรัตนโกสินทร์ได้ด้วย โดยในสมัยรัชกาลที่สี่มีการอธิบายว่าสมเด็จพระรามาธิบดีหรือพระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นเชื้อสายของพระเจ้าสิริชัยเชียงแสนจากทางเหนือ แต่ประวัติความเป็นมาของพระเจ้าอู่ทองขาดความชัดเจนเพราะเรื่องราวก่อนหน้าการสถาปนากรุงศรีอยุธยามีลักษณะเป็นเรื่องเล่านิทานและตำนานทำให้ไม่น่าเชื่อถือ จึงเริ่มมีการค้นคว้าผ่านทั้งเรื่องราวและพงศาวดารรวมถึงหลักฐานทางโบราณคดีด้วย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาประวัติศาสตร์แบบสมัยใหม่ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ช่วยพิสูจน์ตำแหน่งที่ตั้งเมืองที่พระเจ้าอู่ทองย้ายมาก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยา
สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันทำให้ เกิดกำเนิดตัวตนของพระเจ้าอู่ทองที่มีลักษณะที่เป็นจริงมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆจับต้องได้มากขึ้นจากเดิมที่เป็นลักษณะที่ดูเป็นตำนานไม่รู้ว่ามาจากไหนเป็นแค่เรื่องเล่าอะไรเงี้ยนะครับ แน่นอนเลยแล้วมันก็นำไปสู่เรื่องการตีความว่าราชวงศ์ของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยน่าจะเป็นราชวงศ์เชียงรายเพราะในตำนานเนี่ยมีการระบุว่าอพยพมาจากเมืองแปบเมืองไตรตึงซึ่งเมืองไตรตึงในปัจจุบันก็คือตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เชื่อตามตำนานแล้วก็เชื่อมโยงนะครับความสัมพันธ์ระหว่างอดีตกับปัจจุบันแล้วก็อธิบายผ่านว่าเออเนี่ย พระเจ้าอู่ทองแท้จริงแล้วก็คือกษัตริย์ไทยนะครับ
นายพิพัฒน์อธิบายว่าศิลปะสมัยอู่ทองมีลักษณะผสมผสานระหว่างศิลปะสมัยอยุธยาและก่อนหน้านั้นคือสมัยขอมหรือลพบุรี สังเกตจากเจดีย์และพระพุทธรูปที่ขุดจากกรุวัดเก่าแก่แถบภาคกลางซึ่งบางแห่งมีการนำศิลปะสุโขทัยเข้ามาผสมผสานด้วย ส่วนที่มาของคำว่าอโยธยาศรีรามเทพนครนั้นอ้างอิงจากคำจารึกในหลักศิลาหลักที่สิบเอ็ดที่วัดเขากบตำบลปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ อย่างไรก็ตามการแบ่งยุคสมัยของประวัติศาสตร์ไทยในปัจจุบันจัดแบ่งด้วยระบบของอาณาจักรหรือรัฐซึ่งสัมพันธ์กับพื้นที่และแนวคิดมหาบุรุษหรือลัทธิบูชาตัวบุคคลคือพระเจ้าอู่ทองซึ่งเป็นที่มาของชื่อเมืองอู่ทอง ที่ว่ากันว่าคืออำเภออู่ทองในจังหวัดสุพรรณบุรีที่อยู่ใต้อิทธิพลของกรุงศรีอยุธยาในอดีต ทำให้ไม่เข้าใจลักษณะของกลุ่มรัฐในระดับแว่นแคว้นได้อย่างเพียงพอเพราะได้รวมเอาสิ่งที่เป็นพัฒนาการร่วมสมัยมารวมเป็นเนื้อเดียวกันทางศิลปะซึ่งสะท้อนการสืบทอดมรดกจากชนชั้นนำสยามนั่นเอง